สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไป ฉลองวันเกิดลูกสาวครับผม ลูกแป๋มครับผม ก็จะมาเลี้ยงอาหารนะครับผมไม่ได้จัดงานใหญ่โตแค่เลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวลูกสาว ไปดูกันครับผม รถไว้ตรงนี้ เราจะจอดรถไว้ตรงนี้ เราก็จะเดิน อยู่ตรงเส้นรามคำแหงหรือกรุงเทพกรีฑาครับผมนี่มาฝั่งนี้ ไปทางนี้ก็จะไปเส้นร่มเกล้าครับผมเอาไปทางนี้ก็จะไปเส้นร่มเกล้าครับผม นี่มันก็จะมีร้านอาหาร หรือร้านของหวานร้านเล็กๆครับผม เป็นร้านเล็กๆ เขาก็จะจอดทางนี้ครับผม ดูอะไรครับ เราก็จะเดินไปครับผมเราก็เดินไป เสียงรถก็จะเยอะหน่อยครับผมนี่เพราะว่าตอนเย็นวันนี้วันอาทิตย์ครับผม วันนี้วันอาทิตย์ เราก็จะเดินเข้าไปนี่ผม ตรงหน้าร้านนะครับเราก็จะเดินไปตรงหน้าร้าน ครับผม ทางเข้าก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็จะ ตรงหน้าร้านก่อนครับผมเนี่ย หน้าร้านชื่อร้านก่อนครับผมชื่อร้าน ครับผม นี่ชื่อร้านธรรมชาติอีสานนะครับนี่ เป็นคาเฟ่ครับผมนี่เราจะมี กาแฟมีอะไรครับผม เราก็จะเดินเข้าไปข้างใน แล้วขอใส่แมส ว่าตรงข้างในเขาก็จะให้ใส่แมส ข้างในมันจะมีเสียงเพลงครับผม เราก็จะเข้าไป เราก็จะเดินเข้าไป เราจองไว้ มันจองโต๊ะไว้ครับผมเราก็จะเดินเข้ามา เราก็จะเดินนี่ครับผมทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ครับผมคาเฟ่อะ มันก็จะมีชิงช้านั่งเล่นครับผมดูบรรยากาศรอบๆครับผมนี่ธรรมชาติ เขาก็ จะมีมุมที่ให้ถ่ายรูปด้วย จะมีมุมให้ถ่ายรูปด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นทางด้านเข้ามาครับผมนี่เข้ามาก็จะมีมันแล้วตอนเย็นๆก็จะมีเขาก็จะเปิดไฟก็มันก็จะสวยครับผม นี่ตรงมุมถ่ายรูปก็มีครับผม ตรงมุมถ่ายรูปก็มีครับผม ไปเราก็จะไปตรงที่เราจองโต๊ะไว้ครับ ดูบรรยากาศ ระวัง นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนอาหารน่ากินมากเลยครับ อาหารน่ากินส้มตำ อันนี้ก็จะเป็นทางมาครับผมเนี่ย ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆ ผม เราก็จะเดินดูนะครับนี่มีน้ำพุมีอะไรครับผม น้ำพุด้วยครับผม นี่บรรยากาศมีต้นตะบองเพชรด้วยครับต้นตะบองเพชร อันนี้บรรยากาศนะครับผม ตรงนี้เขาก็สูบน้ำออกครับผมสูบน้ำออกเพราะว่า จะให้มันแห้งครับดูบรรยากาศ เขาก็จะเอาไว้แต่ตรงส่วนนี้ครับ ครับ ผม เนี่ยผมเราก็จะนั่งอยู่ตรงมุมนั้นเราจองโต๊ะไว้โต๊ะแรกครับผมโต๊ะ31ครับผม นี่ก็จะเป็น ครับผมบรรยากาศครับผมบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศครับผมสวยๆ อ๋อ นี่ครับพวกนี้ก็จะเป็น ปูครับผมบ่อปู ที่เราบ่อปูสดๆที่เราจะ เลือกครับผมบ่อปูอันนี้ปู นี่ครับผมที่เขาอยากกินสั่งอะไรก็เขาก็จะมาเอาตรงนี้ครับผมปูกุ้งสดๆเลยกุ้งนี่ครับ กุ้งกล้ามกรามกุ้งกล้ามยาว นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับผมกุ้งสดๆเลยครับผม ให้ดูครับ สดๆเลย ว้านี่นะ ครับบรรยากาศเริ่มได้แล้วครับผมนี่หน่อยครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ครับผม โอ้ ตรงนี้ก็ ฝั่งนี้ก็บรรยากาศได้แล้วครับผมตอนเย็นๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นนี่สำหรับห้องน้ำครับผมห้องน้ำใครที่จะเข้าห้องน้ำก็มีห้องน้ำรองรับครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถครับผมเข้ามาได้เลยครับผม ไป เราก็จะให้ดู บรรยากาศรอบๆกันนะเราเดินชมบรรยากาศกันครับผม เราเดินชมบรรยากาศกันรอบๆ เนี่ยเขาก็จะทำทางทำถนนเข้ามาเพื่อที่จะให้เป็นที่ลานจอดรถครับผม ครับผม แล้วเราก็จะ ไปชมบรรยากาศกันครับผมเราเดินดูรอบๆกันครับผม ชมแล้ว ครับ แล้วเราก็จะเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศได้อ่ะ บรรยากาศสวยอ่ะสวยมากเลยนะคะ สั่งของยาง เราเดินดูบรรยากาศกันนะรอบๆกัน ดูบรรยากาศกันตอนนี้ครับผม บรรยากาศได้เลยครับผม ตอนค่ำมานี้มันก็ไฟก็จะสว่างครับผมสวย ไฟสว่างสวยดูบรรยากาศรอบๆนี่ครับ เนี่ยเขาก็จะเดิน สุดทางบ่อเลยครับผม ทางร้านก็จะใหม่ครับ นี่ครับผม ข้างหลังมันก็จะเป็น บ่อบัวครับผมบ่อดอกบัวครับผม เราก็จะเดินดูสุดมุมครับ เขาก็จะทำมีตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถด้วย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เขาก็มานั่งชิวๆอยู่ข้างหลังนี่ครับผม ข้างหลัง ได้บรรยากาศมากเลยครับผม เชื่อเนี่ยครับ ตอนเย็นมาก็ ไปเราก็จะไปดู บรรยากาศครับ ถ้าจะเดินชมดอกบัวก็ดูได้ครับผม ผมว่าน้ำพุสวยมากเลยครับผม โอเค นี่ น้ำพุ นี่ครับเราไฟสวยๆแล้วนี่ครับ เราจะให้ดู โอเค ต่างคนก็ต่าง เก็บภาพบรรยากาศสวยๆครับผมให้ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ดูมุมครับผม นะครับผม บรรยากาศ นี่บรรยากาศก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ไป แชะ <laughs> เนี่ย สั่งอะไรยัง นี่ครับ กับข้าวน่ากินมากเลย อาหารว่างน่ากินมากเลยอ่ะอาหารว่างน่ากินอ่ะ นี่ครับทุกคนเลยนี่ นั่นแหละของพ่อถ่ายวิดีโอ นี่ครับ คนเก็บดอกบัวนู่นเขาเก็บดอกบัวนั่นน่ะ อะไรวะ
แบบเลือกเลยคนละเมนูตัวใครตัวมัน
แล้วยังไม่สั่งเหรอ
แล้วเรามากินด้วยกันยัง
ฮะ
ก็เลือกเมนูก็บอกให้เลือกอันนี้ก็เลือกช้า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 
เอามานี่พ่อจะเรียกฮะ
ไม่พอเหรอคะแค่คนเลือกแต่ละคน
ก็นั่นแหละ พี่ผม เราก็จะ พาไปดู เมนูอาหารครับ ดูเมนูอาหารโอ้ นี่ครับ เขาถ่ายเลยนะ โอเคครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งดอกบัวดอกบัวสวยมากเลย ดอกบัวสวยมากเลย ไป นี่ครับผมเราก็ไปนั่ง ชิวๆนะ นี่ก็เป็น กระดานโต้คลื่น นี่ก็จะเป็นกระดานโต้คลื่นนี่ สเก็ตบอร์ดกระดานโต้คลื่นเขาก็จะมานี่ครับผม เล่นเอาไว้เล่น อันนี้ก็เป็นสมมติว่าเราเป็นพื้นทรายครับผมนี่ ถ้าเป็นพื้นทะเลทรายมันก็จะดินทรายเราก็จะนั่งชิวๆเอ้ยรับลม บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม บรรยากาศ นั่งชิวๆ บรรยากาศมากมาเลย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  อากาศ เดินออกมาจะชนนะโอเค ถ่ายให้ตั้งรูปหน่อย เนี่ยนั่งตรงนั้น ถ้านั่งแม่นั่งก่อนนั่งก่อนเพราะ
ไม่ใช่ขึ้นอื่นไปแล้ว
อืม อืม ไปแต่ว่าถ่ายไป ไปสามคนเลยไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสาม หนึ่งสองสาม โอเคสวยสวย อ่ะเอาเหรอ <laughs> เอากู หนึ่งสองสาม โอเคเอาอีกไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคได้ กล้องชัดแจ๋วเลย
เหรอ มันชัดเกินเหรอ
ไม่มันไม่แต่ของพ่อทำไมไม่ชัดอย่างเงี้ย
ก็เราถ่ายกับแม่
อืม มา
ว่าอยากได้น้ำเก่าโว้ย
ให้แปมมายืนกลางให้น้องออนไปถ่าย
อะไร
ให้แปมยืนกลางเออนี่เจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิด
ไอ้แบบอยู่ตรงกลางเลย จับ
เอาหลายๆรูปเลยจะได้เลือกเอา
ไอพีมันไม่ชอบมาถ่ายรูปกับเรา
โอเค
ออกหน้าออกตา
ไป
เออเดี๋ยวแม่ก่อน
นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วสวยแล้ว
ถ่ายแอปกว่า
นี่ครับ ไปเราก็จะไป ผม เราก็จะกลับแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ พวกไอ้ นี่ก็จะเป็น ที่ชิงช้าครับผมแล้วเราไปถ่ายตรงนี้ครับผม เราจะไปถ่ายตรงนี้ครับผม เราก็จะไปถ่ายตรงนี้ โอ้แขกมาเยอะครับผมนี่แขกมาเยอะ นี่ครับ นี่ครับ แขกมาเยอะครับ แขกมา โอเคครับผม มา เราก็จะ มาโลชิงช้ากันเนาะ โอเคจะมาโลชิงช้ากัน โอ้ยชิวๆเลยครับผม เราก็จะมาโลชิงช้ากันผมชิวๆครับผมชิวๆ เราจะมาโลชิงช้ากัน ก็จะ ชิงช้าที่ เราก็มานั่งให้แบบ เวลาแขกมารอ อาหารนะผมเราก็เขาก็จะมาโลกันเล่นตรงนี้ ครับผมเราก็จะมาโลตรงนี้นะ มาโลตรงนี้ วันนี้แขกเยอะครับผมวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แขก โอ สบายดีครับสบายดี ไปเราก็จะไป ทานข้าวกันแล้ว สิ่งเรียบร้อยแล้วเราก็ ทางที่เข้ามาครับผมทางเข้ามาเขาก็จะเปิดให้เดินฝ่ายเดียวครับผม เขาก็จะเปิดให้เดินฝ่ายเดียว เราก็มีดนตรีฟังด้วยครับผม โอ้พนักงานเยอะเลยครับผมพนักงานเยอะเลยครับผมพนักงานเยอะ พนักงานเยอะครับผมไปเราก็จะไปแล้วครับ โอ้ นักร้องหล่อมากเลยครับผมนักร้องหล่อมาก นักร้องหล่อมากเลย
ไปเรื่อยกันนะครับตอนสองช่วงเติมเรื่อยนะครับสวัสดีด้วยกันนะฮะอยู่ผมในเบรกแรกสวัสดีครับหมดจากผมมีหนึ่งดนตรีนะครับอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนเลยกันนะครับ
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วครับผม แล้วก็เราก็เดินไปที่กินข้าวกันครับผม ไป เขาก็จะให้อยู่ทั้งวันเลยครับผม ครับ เราเดินตามไป อาหารได้ยังเจม อาหารยังไม่มาเลยสักอย่าง นะครับ เราก็จะดูแต่อาหารนะเมนู น่ากินนะ โต๊ะ36 36น่ากิน ครับผม บรรยากาศเริ่มได้แล้วครับผม นะครับ กับข้าวมาอย่างเขาเรียกว่า ปลาอะไรเมนูอะไรเนี่ย
อันนี้เมนูอะไร
แนะนำหน่อย รีวิวหน่อย
อ๋อปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้คือต้องราด
อันนี้ต้องราดใช่ไหมราดดิ
ใช่
เอาเหรอ
เราให้มา
โอเคได้
ไม่ทางนี้มันสว่าง
แสงมันได้ ไม่มีน้ำกินอ่ะ เอาพ่อกินเบียร์สักขวดเลย เบียร์ขวดเดียวเอง
เนี่ยกินน้ำแดง
เอาเบียร์สดดีกว่าเบียร์สดเบียร์สดแล้วพ่อเลี้ยงเอง สั่งเบียร์
เบียร์อะไรจ๊ะ
สด
เบียร์สดมันจะมีเบียร์สิงห์กับเบียร์สโนวี่
เบียร์สิงห์
เอาสิงห์หนึ่งเหยือกโต๊ะไหนจ๊ะ
ตอนนี้
31ฝนอยู่หน้าบาร์ไหม
โอเค เป็นไรพีม เหมือนไม่สนุกเลยมานะสนุกไหมเนี่ย
เปิดหูเปิดตาก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกมันก็นั่งเพลินๆของมันมันไม่ได้สนุกอะไร
หิว เออ นะ จะไปร้องเพลงไหมล่ะจะให้ร้อง
อันนั้นแหละเริ่มไม่มีความสุขแล้ว
อะไร <laughs> อยากได้รูป ไอ้พิมพ์ยังไม่มาเออนั่นยังไม่มาเหรอ อ่ะครับขยับมาพิมพ์ขยับมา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  ขยับมาขยับมาขยับมาเฮ้ยพีมมากินปลาแล้วคนนึงกินต้มยำ
ตอนนั้นไฟก็สนุก เดี๋ยววางไว้ก่อนก็ได้นะ
ครับผม เขากำลังมาส่งอาหารครับผม
เอาอันนี้ไปด้วยเนี่ย
อะไรนะ
มันอยากไปเดินถ่ายรูป
เออไปถ่ายไปดิเออพอไม่ได้เลย ไปเกตไป
ยังไม่ได้กินหรอก
เออมันยังไม่กินง่ายหรอกมันหลายอย่างอยู่ไป
ไปเดินตรงนู้น
เอาตรงไหนก็ได้มุมไหนก็ได้มุมนู่นนู่นแถวสิ
มันมีลูก ให้น้องถอดแมสออกเวลาถ่าย
อึ๊บนี่
เราคอยติดตาม EP2 ครับผม